โอเคครับเรา
น้ำ
เราได้รถกอล์ฟแล้วไปฮะเดินทาง
น้ำฟ้า น้ำฟ้า
น้ำฟ้าอยู่ไหน
เนี่ย
โอ้โอ้
โอเค
กินอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอาวาง
บ่ายโมงสี่สิบหกช่วยกันดูเวลา
เอาตอนนี้บ่ายแล้วเหรอ
ไม่หมายถึงว่าหมดอะบ่ายโมงสี่สิบหก
อ๋อโอเค ไป เด็กคนนี้น่ะหลับแล้วนะเนี่ย เด็กคนที่อยากดูหมูหมูเด้งเนี่ย
โอ้ยเสียวอ่ะ มันเอียงซ้าย ไอ้ใบสวนสัตว์ ไอ้อันนี้อยู่ไหนเนาะ ไปดูอะไรก่อนล่ะทีเนี้ย
หมูเด้งไง
ต้องต้องไปเอาบัตรคิวก่อนใช่ไหม
ไปดูหมูเด้งก่อน ใช่ไปเอาบัตรคิวก่อน
เออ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 
ว้าว
นี่ข้างๆนี้เป็นสวนช้าง เราไปไม่ได้แล้วเราต้องเลี้ยวกลับลงแล้ว
ต้องไปดูหมู
ทำไมอ่ะ
มันเป็นสีชมพูไงไปไม่ได้แล้ว
เด้ง
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวขอวนแป๊บนึง เราต้องไปหมูเด้งก่อนแล้วแหละถ้างั้น
ใช่ไปเอาคิวก่อน
โอเคครับสำหรับสวนสัตว์ เปิดเขาเขียวอันนี้ผมก็ ครั้งแรกตอนที่เป็นผู้ใหญ่นะฮะ ก่อนหน้านี้จำไม่ได้แล้วว่ามาตอนไหน เราเช่ารถสามล้อนะครับรถสามล้อนี้
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
จะขับได้เฉพาะโซนสีเขียว โซนแรกที่เราจะไปดูตรงไหน ก็ไม่รู้นะครับ แต่มันให้ขับวนขวามันห้ามขับ
นั่นไงหมูเด้งตรงไป
อ่า เข้าไปดูโซนแรกนะ
อันนี้สวนอันนี้มันไม่ใช่สวนที่
อ้าวมีกวางด้วยครับ
ไม่ใช่
นี่ไง
สวนอันนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ก็นี่ไงสวนละมั่ง
<laughs> อ้วนทำไมไม่ถามอ่ะทำไมสวนอะไรคือสวนไม่มั่นใจ
สวนละมั้ง
สวนระบางไงโอ้ย โอ้โหมันขาเรียวสวยอ่ะ
เก้า เฮ้ยเก้า
เด็กไม่ตื่นมาดูสัตว์สักหน่อยเลยหรือเบบี้ฮาร์ปเนี่ย
เฮ้ย
เด็กอยากดูแค่หมูเด้ง
<laughs> ยางแบนหรือเปล่าทำไมมันดังกึกกักกัก โอ้ทีเจมันตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยแต่มองไม่เห็นเลย โอ้มันต้องเดินลงไปเยอะเหมือนกัน เปิดเดี่ยว ห้องน้ำตรงไหนเนาะห้องน้ำ
เด็กตื่นละ
อ่ะมาเร็วมา
ตื่นละ
เอาถือกล้องหน่อย ถือกล้องหน่อยถ่ายแล้ว
จ้าดา
เด็กมาไปดูไปดูไอ้นี้
โอ้จู
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง ป้าเดี๋ยวพาไปดูหมูเด้ง เดี๋ยวคุณพ่อพาไปดูหมูเด้ง
มาแล้วโอ้โห คิวยาวมาก
เราไม่ต้องใกล้ชิดก็ได้ดูแถวๆนี้ก็ได้
คิวต่อดูหมูเด้งยาวมาก
เนาะ
แบบใกล้ชิด แต่เราจะไปดูแบบไม่ต้องใกล้ชิดก็ได้
เบบีฮะเป็นยังไงเรามา พี่อยากกินเหรอ
ค่ะ
เฮ้ยอยากกินเหรอเดี๋ยวรอคุณแม่ก่อน
เนาะ
เบบี้ฮาฟ on tour ครั้งแรกที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
จะ โอ้ย
และ ทีเจแล้วก็คุณแม่
อุ้ย
อืม
อุ้ย
มียีราฟ คอยาว
สูงมาก
เด็กสนใจ เด็กสนใจยีราฟไหม
กิน กิน กิน
ทีเจปะไปดูหมูเด้ง หมูเด้งมาแล้วหมูเด้งตื่นแล้ว
อุ้ยมีโดนัทด้วยอ่ะ อยากกินโดนัท
เฮ้ยอยากกินอยู่นะ
อืมอยากกินโดนัทนี่ไง อยากกินพอนเดอริง
วางก่อน เรียงก่อนดิ อ่ะเอาอีกสองชิ้นเร็วไม่ได้จ่ายตังค์
หืม
เฮ้ยอันนี้ก็น่ากินอ่ะ
กินสาหร่าย
special เนี่ย
เอาอีกหนึ่งชิ้นได้อีกชิ้นเดียว
คุณค่ะ
หมูเด้งคือฮิปโปแคระ
ค่ะ
ปัจจุบันฮิปโปแคระอยู่ใน อันตรายก็คือประมาณว่า เหลือแค่ไม่กี่พันตัวเนื่องจากถูกบุกรุกพื้นที่ป่า
โอ้ เฮ้ย
นะครับ น่าจะมาจากต่างประเทศหรือเปล่า อ้าว
เดี๋ยวก่อนครับ
โอเคเขาไม่ให้ปลาไม่ให้โยนสิ่งของลงไป อือหือดูคนเยอะมาก ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีก่อน
ใกล้นี้ก็ใกล้แล้ว
<laughs> นั่นแหละหมูเด้ง มาดากัสการ์ สัตว์โซนแอฟริกาต้นเนี่ย อ่ะ จ้ะจับแค่นั้นแหละ <laughs> อันตราย จับแค่นี้พอเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน มันก็เหมือนเหมือนหนังเออเหมือนเขาควายแหละ อ่านิดเดียวนิดเดียว เด็กชอบไหมเนี่ย เด็กชอบไหมอ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆเขาเข้าบ้างโอเค แต่ไปหาทีเจได้ละปะ ฟลามิงโก้เป็นสวนเลยเห็นไหม <laughs> เด็กเห็นฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้
อ๋อเขากั้นไว้
ใช่ มันเป็นรั้วไฟฟ้าเหมือนที่เขาช็อตวัว
เอ้า
อันนั้นมันไฮยีน่าไฮยีน่า
มันก็กระโดดได้ไง
โดดไม่ได้หรอก
เอ้าอ้วนจริงๆนะ
อ่ามา baby half
อะ จี เห็นสองตัวไหม
อ่า
ทำไมไม่ถ่ายแนวนอน อะจู เย้ อ่ะหน่อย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 
สามสองหนึ่ง ไฮยีน่า อ๋อมีหลายตัวอยู่ เหมือนบักสมใจเลย เออเหมือนสมใจเลย เออโชว์ตัวรู้จักมาโชว์ตัวได้เจ้าไฮยีน่า มาดูใกล้ๆดิ ไม่กระโดดหรอก <laughs> ได้เวลาอาหารเที่ยง <laughs> อ้าวมันอยู่อยู่กันสองตัว
อ้าวโอ้ลิงแต่ว่าลิงมันน่าจะไม่ไม่ดุเท่าลิงแบบ
ธรรมชาติใช่ไหม
เออ
นี่แหละกลิ่นธรรมชาติทีเจ กลิ่นกลิ่นแห่งความเป็น ธรรมชาติ โอ้โห
ช้าง ช้างเล่นสายยาง
ใช่
ช้างเล่นสายยาง
ช้างแอฟริกา
Elephant
โอ้โหตัวใหญ่มาก
Elephant ตึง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  Elephant ตึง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 
อ๋ออันนั้นช้างแอฟริกาแต่เนี่ยช้างไทย นู่น ไหนเด็กเล่าให้คุณพ่อฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงวันนี้มาสวนสัตว์ โอเคไหม มาสวนสัตว์ก็น่าจะโอเคแหละเพราะว่า เด็กได้ดูสัตว์หลายตัวไม่ว่าจะเป็นช้างเห็นไหมเห็นช้างไหมช้างอยู่ตรงจอเนี่ย ช้าง มีอะไรอีก มีช้างมีเพนกวินมีคาบิบาร่ามีอะไรอีกมีลิงเนี่ยลิงเต็มเลยเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ลิง อืม ตอนนี้มาถึงแล้วพิพิธภัณฑ์ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลม.บุรพา มาเมื่อตอนเป็นเด็ก อ้าว เด็กเป็นไร ฮะเด็กเป็นไรทำไมร้องง่ายแง่ ป่ะเด็กไปดู อุ้ย สี่โมงครึ่ง ได้อยู่อ่าครับ โอ้เย็นดีเนาะเด็กเนาะ เฮ้ยแมงกะพรุน นะเด็กดูแมงกะพรุน jellyfish เด็กดู jellyfish นะ เอ้าตัวจริงเป็นอย่างนี้เนาะ โอ้ทีเจไปแล้วครับไหนถ่ายให้ทีเจหน่อย ทีเจหันหน้ามาหน่อยทีเจ สามสองหนึ่ง <laughs> เห็นมืด เด็กดูตื่นเต้นมาก ดูใกล้ๆสิเด็ก <laughs> เด็กดูนีโม่ใกล้ๆดูสิ <laughs> เด็กชอบหลาย ชอบไหม ฮะ ไอตัวน้ำเงินมันชื่ออะไรนะในการ์ตูนจำชื่อไม่ได้
อุ้ยทำไมมีลมอยู่ตรงนี้
อ้าวหมูเด้ง
อุ้ยทำไมมีลมอ๋อเด็กเปิดพัดลม
แนวนอนนะ เอาสามเอาอย่าปิดมือบังกล้องเลยสามครับ อ่ามามาไหนดูหน่อยดูผลงานสิ เห็นไหม
ก็สวยอยู่นะ
เออเอาประมาณนี้เนี่ยแหละโอเค
ไหน
เด็กชอบปลาไหมเนี่ย เด็กชอบดูปลาไหม อืมเด็กชอบดูปลา ไปเด็กเราดูปลาใหญ่ เด็กตื่นเต้นที่สุด เด็กชอบไหมเด็ก ปลาเก๋าเหรอเนี่ย ใช่ไหม ปลาเก๋า อ่ะปลาไหลมอลเล่มาแล้วทีเจ นี่ปลาอะไรปลา ปลาเย ปะไปต่อเรา อ่ะเด็กนั่งดูตรงนี้ก็พอแหละ อ่ะนั่งดูตรงนี้ก็พอแหละเนาะ เป็นยังไงดูไหมดูดูปลาหน่อย โอเคครับเราน่าจะจบคลิป เที่ยววันนี้เพียงแค่เท่านี้แหละ เหรออามาเรามาปิดคลิปดีกว่าเราจะปิดคลิปการเดินทางวันนี้แล้ว เราจะกลับไปหาของกินที่บ้านแล้วพรุ่งนี้เช้ากลับโคราชแล้วเนาะอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย อืมเด็ก อ่ามันหล่นมันหล่นมันหล่น